ส่องบ้านเธอรวรีย์สวยอลังติดริมแม่น้ำเป็นคุณแม่ที่ยังสวยแซ่บทั้งรูปร่างและหน้าตาอย่างเธอรวรีย์โดยที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าเธอโพสต์ว่าเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ในเวลาเดียวกันทำงานเต็มความสามารถ ซึ่งแฟนคลับก็สามารถติดตามภาพสวยๆของเธอและดูได้ในอินสตาแกรมของเธอ วันนี้เราจะพาไปส่องวิวจากบ้านสวยๆของเธอกันค่ะ ที่เธอมาจะโพสต์ผ่านอินสตาแกรมอย่างล่าสุดเป็นคลิปปลุกลูกสาวเมื่อเปิดผ้าม่านในห้องออก จากนั้นก็จะเห็นวิวแม่น้ำสวยๆ จนใครเห็นก็ต้องร้องว้าว ต่างเข้ามาชมบ้านสวยวิวหลักล้านของเธอ ซึ่งวิวจากห้องนอนของเธอ นั่นก็คือวิวเดียวกับร้านกาแฟของเธอ วีวี The Coffee Place เลยจ้า จะสวยอลังการขนาดไหนไปชมกันเลยจ้า